คนบางส่วนในสังคมไทยมักเชื่อว่าการให้เงินเด็กขอทานคือการทำบุญ เรามักเห็นผู้ใหญ่พาเด็กมาขอทานหรือไม่เด็กก็มาขอคนเดียว ในแต่ละวันเขาจะขอเงินไม่ต่ำกว่าวันละ 8-12 ชั่วโมง ทุกวันนี้ถ้าเราเห็นเด็กและผู้ใหญ่ที่มาขอทาน เราก็มักเลือกให้เศษเงินกับเด็กมากกว่า เนื่องจากเด็กเป็นวัยที่เรียกความน่าสงสารได้มากที่สุด จึงทำให้ขอทานเด็กมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเพียงการจัดการของกลุ่มคนบางกลุ่ม ที่ต้องการเพียงผลประโยชน์ของตนเอง ซึ่งเรียกว่านายหน้าค้ามนุษย์ คนกลุ่มนี้มักจะนำเด็กมาขอทาน โดยผ่านการซื้อขายกับพ่อแม่ที่มีฐานะค่อนข้างยากจน เด็กที่ผ่านกระบวนการการค้ามนุษย์มีไม่น้อยกว่า 1,000 คนภายในประเทศไทย นายหน้าค้ามนุษย์ส่วนมากจะเลือกเด็กที่อยู่ในประเทศกัมพูชาเพื่อมาขอทาน และเลือกเด็กที่อยู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและประเทศพม่า เพื่อมาเป็นเด็กขายของ เส้นทางที่จะนำเด็กเข้ามาขอทานในไทย จะผ่านทางนายหน้า โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐทั้งไทยและกัมพูชาเป็นผู้เรียกรับผลประโยชน์ และคอยอำนวยความสะดวกต่างๆให้ เด็กที่นำเข้ามาจะถูกพาไปยังพื้นที่ในกรุงเทพ เช่น อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สุขุมวิท อโศก สีลม และตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ส่วนต่างจังหวัดจะมีพัทยา สมุย โคราช แม่สาย ซึ่งเป็นแหล่งทำรายได้ให้กับนายหน้าค้ามนุษย์ ช่วงแรก นายหน้าจะพาเด็กมาทำงานก่อน หลังจากนั้นเด็กจะต้องออกมาทำงานเอง โดยมีรายได้ 300 ถึงมากกว่า 1,000 บาทต่อวันต่อคน ใกล้ๆ จะมีคนคอยดูความเคลื่อนไหว และเข้ามาเก็บเงินเป็นครั้งคราว สำหรับนายหน้าบางคน ถ้าหากเด็กทำรายได้ไม่ตรงตามที่กำหนดไว้ เด็กจะถูกทำร้ายร่างกาย อดอาหาร หรือถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว เด็กเหล่านี้มักอยู่ในสภาพที่เลวร้าย พอคิดหนีก็ไม่รู้จะหนีไปที่ไหน พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ เนื่องจากเป็นเด็กจากประเทศเพื่อนบ้าน คุณคิดหรือไม่ว่าเด็กเหล่านี้มีสิทธิ์ที่จะได้วิ่งเล่น ได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กอื่นๆ หยุดให้เงินเด็ก เพราะยิ่งให้ก็เท่ากับส่งเสริมกระบวนการการค้ามนุษย์ หรือแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ศูนย์ประชาบดีหรือมูลนิธิกระจกเงา เศษเงินแต่ละบาทที่คุณตั้งใจทำบุญ แน่ใจแล้วหรือว่าเป็นการช่วยเหลือเด็กเหล่านั้นจริง หยุดทำบุญบนธุรกิจบาป